ปริศนาพาสนุก Puzzle Expands
เกมทายอาหารพื้นเมืองของจังหวัดต่าง
อ้างอิงข้อมูลจากโครงการ Thailand Best Local Food อาหารอร่อยทั่วไทย 1 จังหวัด 1 เมนู เชิดชูอาหารถิ่น ปี 2566
วิธีเล่นจะมีภาพอาหารพื้นเมืองจังหวัดต่างๆจำนวน 40 ภาพ ให้เวลาทาย 7 วินาที ทายถูก 1 รูปเท่ากับ 1 คะแนน ก่อนจะเริ่มอย่าลืมกด Subscribe และติดตามเราด้วยนะ พร้อมกันหรือยัง ไปเลย
ข้าวตอกน้ำกะทิทุเรียน
อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด นนทบุรี
เมี่ยงคำ บัวหลวง
อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด ปทุมธานี แกงคั่วส้มหน่อธูปฤาษีกับปลาช่อนย่าง อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด ประจวบคีรีขันธ์ แกงเหงาหงอด อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด พระนครศรีอยุธยา แกงหัวตาล อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด เพชรบูรณ์ แกงกะลากระรุบ อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด ราชบุรี ยำปลาส้มฟัก อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด ลพบุรี แกงรันจวน อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด สมุทรสงคราม ต้มยำปลาทูโบราณ อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด สมุทรสาคร แกงบวน อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด สิงห์บุรี ปลาหม่ำสมุนไพรทอดกรอบ อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด สุพรรณบุรี ปลาแหนม อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด อ่างทอง ต้มส้มปลาแรด อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด อุทัยธานี ลูกกะทิน้ำพริกกะทิชองพร้อมผักเคียง อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด จันทบุรี หมูหง อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด ฉะเชิงเทราปลาคก อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด ชลบุรี แกงเลียงกระแท่งหอยนางรม อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด ตราด น้ำพริกปลามะดัน อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด นครนายก แกงกะทินางหวาน อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด ปราจีนบุรี แกงกระชับ อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด ระยอง ขนมอย่างจากใจ อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด สมุทรปราการ น้ำพริกกระสัง อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด สระแก้ว ลาบบัวปลี อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด สระบุรี ปลาจุกเครื่อง อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด กระบี่ แกงส้มหยวกกล้วยกับหมูสามชั้น อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด ชุมพร เมี่ยงคำโคราช อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด นครราชสีมา ขนมปะดา อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด นครศรีธรรมราช อาเกาะ อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด นราธิวาส ข้าวยำ อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด ปัตตานี อาจาดหู อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด พังงา ข้าวยำโจร ข้าวยำขลุกสมุนไพร อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด ยะลา บีหุนตำนานเส้นข้าวเล็บนก อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด พัทลุง ก๊กซิมบี้ อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด ระนอง ข้าวสตูเกียรติฟั่ง อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด สงขลา น้ำซุปเมืองหลาง อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด ภูเก็ต ข้าวเหนียวเหลืองแกงแพะ อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด สตูล หมูจำเหนียว อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด สุราษฎร์ธานี แกงส้มยวน อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด กาญจนบุรี ต้มปลาร้าหัวตาล อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด ชัยนาท ยำส้มโอ อาหารพื้นเมืองจังหวัดใด นครปฐม
ขอบคุณที่รับชมชอบอะไรบ้างมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ อย่าลืมกด Subscribe และติดตามเราด้วยนะ